ก็ไม่ได้คิดว่าจะชัดเจนขนาดนี้ค่ะ เชื่อว่าใครฟังก็ ก็ก็คงยิ้มเหมือนแอฟแหละ จริงๆก็คือรู้สึกขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ที่ให้เกียรติ
เราก็รอได้ใช่ไหมคะ
ผมอ่ะรอได้ แต่ผมไม่อยากให้พี่เขารอนาน
หวานเจี๊ยบ นนกุลเปิดใจคลั่งรักแอฟทักษอร พร้อมเผยประโยคฟิน ผมอ่ะรอได้ แต่ไม่อยากให้พี่เขารอนาน หลังจากที่เมื่อวานนะคะ หรือว่าวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ ได้คุณแม่หน้าหวานแอฟทักษอรนะคะ ก็ได้ออกมาเปิดใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของนนกุล ยอมรับว่าคุยกันมาปีกว่าแล้ว ล่าสุดนะคะ วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน หนุ่มนนกุลนะคะ ก็ได้ออกมาเปิดใจต่อจากแอฟทักษอรอีกครั้งโดยหนุ่มนนกุลนะคะได้ออกมาเปิดใจว่าเราสองคนเนี่ยคุยกันมาปีกว่า ก่อนจะตกลงชอบพอกันทั้งสองฝ่าย จะใช้คำว่าแฟนก็ต้องใช้เวลาอย่างที่พี่แอฟบอก เข้าใจว่ายุคนี้เนี่ยอะไรก็เร็วไปหมด แต่ถ้าในเรื่องของความสัมพันธ์ ถ้าจะให้เป็นความสัมพันธ์ที่ดีมันต้องใช้เวลา ผมรอได้ แต่ไม่อยากให้พี่เขารอนาน นอกจากนี้นะคะยังยอมรับอีกว่ากำลังคลั่งรัก และล่าสุดนะคะหนุ่มนนกุลเนี่ยได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวอีกครั้งนะคะ โดยมาโพสต์ภาพในลุคโอปป้าพร้อมกับแคปชั่นคลั่งรักว่า รออยู่นะครับ waiting พร้อมกับอีโมจิยิ้มแล้วก็อีโมจิดาว หลังจากประโยคบอกเล่าของพ่อหนุ่มคลั่งรักเผยแพร่ออกไปนะคะ ก็มีบางคนเนี่ยเหมือนจะรับรู้ในประโยคบอกเล่านั้น เข้ามาส่งหัวใจรัวๆ นั่นก็คือคุณพี่คนสวยนั่นเอง แหมแหมแหมเขาก็หยอดหวานคลั่งรักกันอีกแล้วค่ะ แน่นอนนะคะว่าหลังจากโมเมนต์นี้นะคะเผยแพร่ออกไป ถ้าไม่แซวก็ไม่ใช่ชาวเน็ตไทยเนาะ แห่คอมเมนต์แซวกันใหญ่อาทิเช่น ผมรอได้แต่ไม่อยากให้พี่เขารอนานครับครับ เพราะคนคลั่งรักแฟนเขาเราเขินมาก คนเขาคลั่งรักขั้นสุดแล้ว เมื่อวานมีแอบเข้าไปดูไลฟ์แฟนสัมภาษณ์ด้วย แล้วก็ยิ้มตามทั้งคลิปเลยครับ งื้อพวกเราจะต้องมาโทนเน็ตเขาหยอดหวานกันทุกวันใช่ไหม ชอบ โอ๊ยเกิน ก็วาสนาผู้ใดเนาะ ไร ไรคนที่ชอบ รอคนที่ใช่ ฮ่ารอใครก็แท็กไปเลยค่ะ เขารออยู่ วาสนาคุณทักษอรอีกแล้วสินะ อันนี้ประโยคบอกเล่าหรือประโยคบอกรัก รอเหมือนกันค่ะ รอเห็นการ์ดแต่งงานทำไมอ่านแล้วสมองวิ่งปู๊ดรู้เลย หมายถึงใคร พยายามแล้ว พยายามจะไม่แซว รอใครคะ คนนี้หรอ รอใครคะ ที่แน่ๆไม่ได้รอฉันแล้วหนึ่ง มาแล้วเพราะคลั่งรักดีใจนะที่ได้เจอวันนี้ แหมแหมแหมเขาก็มีโมเมนต์น่ารักมุ้งมิ้งหยอดหวานออกสื่อออกมาให้ได้อมยิ้มตามรัวๆแบบนี้ อีกไม่นานนะคะ สถานะแฟนติดจรวดถึงภรรยาคงไม่นานเกินรอแน่นอนค่ะ
ฝากกดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ